ปรบมืออีกสักครั้งกาครับพรีเซนเตอร์ของเราสวัสดีครับอ่ะขอเก้าอี้ให้กับน้องใหม่ด้วยนะฮะสวยเหลือเกินเหมือนเดิมเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่การสวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ
อ่ะนั่งก่อนดีกว่าครับนั่งก่อนดีกว่าพี่เปิ้ลยังอยู่นะครับน้องใหม่ก็ยังอยู่พรีเซนเตอร์ของเราในวันนี้ผมว่าทุกคนก็คงจะต้องบอกว่าเธอมีออร่าจริงๆทำไม
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องขี้อวดทำไมเป็นคนขี้อวด
ทำไม
แล้วทำไมต้อง act สมมติสมมตินะ reaction ใหม่
มันเป็นมัน
เธอเป็นคนมีออร่าจริงๆ
ใช่ค่ะ
ผมชอบผมชอบผมชอบน้องผมอ่ะรู้สึกไงบ้างครับวันนี้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมผิวของเราออร่ามากเลยนะ
รู้ ขอบคุณค่ะพี่กันก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะได้กลับมาร่วมงานกับ
ครับ ครับ
L'oreal Paris นะคะจากแต่ก่อนก็เป็นเป็นแค่ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ก็มาเป็นในลายของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวบำรุง
อ่า
ใช่
ผิวก็ดีใจมากๆขอบคุณที่ให้โอกาสเรื่อยมาค่ะ
น่ารักจริงๆนะครับวันนี้และวันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ย้ำอีกครั้งก็คือ White Perfect กับคอนเซ็ปต์ Glow Your Own Aura นั่นเองถามเรื่องผิวบ้างบอกว่าหลายๆคนคงอยากรู้เรื่องผิวเนี่ยเรามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องออร่าอย่างไรบ้างเมื่อกี้พี่กับพี่เปิ้ลได้พูดคุยกันไปแล้วว่าออร่าของเรามีความหมายไม่เหมือนกันนะสำหรับเราออร่าคืออะไร
ใช่ คือตัวคอนเซปต์อันนี้ค่ะ Glow Your Own Aura มันมันน่าสนใจมากแล้วมันก็เปลี่ยนความคิดของใหม่ไปเลยนะคะ
ครับ
อย่างอย่างใหม่เองใหม่ถือว่าใหม่เป็นตัวแทนผู้หญิงที่มีผิวขาว
ครับ
ซึ่งหลายคนคงคิดว่าผิวขาวก็คงไม่มีปัญหาผิวแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะคะอย่างใหม่เองเนี่ยใหม่ถ่ายละครถ่ายหนังเวลาใหม่อยู่หน้าเซตเนี่ยไฟแรงแรงมากๆแล้วโดยที่ประเทศไทยเนี่ยแดดก็แรงดังนั้นมันก็ทำให้ใหม่เนี่ยมีจุดด่างดำเหมือนกันแล้วยิ่งเราเป็นคนที่มีผิวขาวอยู่แล้วจุดด่างดำก็ยิ่งเห็นชัดมากขึ้น
ครับ จริงๆ
ใช่
เห็นชัดมากเพราะว่าอย่างผมก็เป็นคนมีผิวขาวเหมือนกันเว่ลาถ่ายละครด้วยกันเนี่ยผู้กำกับจะบอกว่าสมมติถ้าการนอนน้อยขอบตามาเลยรูขุมขนกว้างมาก่อนเลย
ใช ใช่แล้ว
ใช่นะครับส่วนอย่างน้องใหม่เนี่ยเหมือนกันมาปั๊บเออพี่กันไม่ไหวแล้ว
ฮะ ใต้ตาแต่ที่จริงแล้วเนี่ยพอเรารู้ว่าเรามีข้อบกพร่องตรงนี้ค่ะเราต้องหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถบำรุงได้ล้ำลึกแล้วก็ตรงจุดของเราจริงๆดังนั้นเนี่ยถ้าเราบำรุงดีแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะผิวโทนสีอะไรก็แล้วแต่คุณก็สามารถเผยออร่าในแบบของตัวเองได้ทุกคน
เออ ครับ ย้ำว่าในแบบของตัวคุณเอง
ใช่ต้อง
ไม่ต้องคิดหรอกครับว่าเราอยากจะขาวเหมือนใครอย่างบางคนเดี๋ยวนี้นะผมเห็นบางคนรู้สึกว่าผิวคล้ำขอใช้คำว่าคล้ำละกันและอยากขาวแบบขาวเป็นกระดาษ
ค่ะ อืม
ซึ่งผมว่าบางทีมันผิดนะสุดท้ายตัวเองแหละมีเสน่ห์มากที่สุดในแบบของตัวเองและนี่คือพรีเซนเตอร์ของเรา
ใช่แล้วค่ะ
ครับวันนี้นอกจากน้องใหม่จะมาแล้วเรายังมีเซอร์ไพรส์จากพี่เปิ้ลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากการเปิดตัวน้องใหม่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะของ
ครับ
L'oreal Paris White Perfect แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามีโฆษณาภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่เปิด
อะไรอะไร
ดีใจ
ดีใจ
เปิดที่นี่ที่แให้ทุกคนได้ชมพร้อมๆกัน
แรก ใช่
ยังไม่เคยเปิดเลย
ยังไม่เคยจริงเจ้าตัวก็ยังไม่เห็น
อ๋อนี่ใหม่ก็ยังไม่เห็นเหรอครับ
ยังไม่เห็นที่แบบว่าเป็นแบบ
Full scale เลยนะ
ใช
Full
วันนี้
่
scale ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นครับพูดมาขนาดนี้แล้วครับโฆษณาตัวใหม่ของผลิตภัณฑ์ L'oreal Paris White Perfect และตอนนี้เราจะเปิดเผยที่นี่เป็นที่แรกรับชมได้เลยครับ
ผู้หญิงจะผิวขาว ผิวโทนเหลือง ผิวสองสี ก็เผยผิวออร่าได้
L'oreal White Perfect ล้ำหน้าด้วย Melanin Equalizer ให้ผลลัพธ์กับทุกโทนผิว จุดด่างดำดูจางลง สีผิวดูสม่ำเสมอ จุดออร่าให้ทุกโทนผิวใน สอง สัปดาห์
ไม่ว่าผิวโทนไหน ก็เผยออร่าในแบบตัวเองได้
White Perfect จาก L'oreal Paris
คุณค่าที่เราคู่ควร ผู้หญิงจะผิวขาว ผิวโทนเหลือง ผิวสองสี ก็เผยผิวออร่าได้
L'oreal White Perfect ล้ำหน้าด้วย Melanin Equalizer ให้ผลลัพธ์กับทุกโทนผิว จุดด่างดำดูจางลง สีผิวดูสม่ำเสมอ จุดออร่าให้ทุกโทนผิวใน สอง สัปดาห์
ไม่ว่าผิวโทนไหน ก็เผยออร่าในแบบตัวเองได้
White Perfect จาก L'oreal Paris
ขอเสียงปรบมือครับให้กับ
คุณค่าที่เรา
ที วี ซี ตัวนี้ด้วย
ออร่าไหมคะ
ไอ้นะฮะ
ออร่าไหม
ออร่ามากอย่าเห็นว่าไม่ใช่แค่พอได้นะน้องใหม่สวยอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
แต่พี่มีแฟนแล้วน้องใหม่อาจจะต้องผิดหวัง
โอ้ย
นะครับ เออหลายคนมองว่าการน่าสมเพชตัวเองมาก จริงๆเป็นโฆษณาที่น่ารักแล้วก็น้องใหม่ได้น้องใหม่มาเป็นพรีเซนเตอร์ผมว่าน่าจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่สามารถบอกผู้หญิงด้วยกันเองได้ดีเลยว่าสุดท้ายเนี่ยเสน่ห์ของเราก็คือแบบของเราไม่ต้องเหมือนใคร การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับโฆษณาตัวนี้
พี่การพูดดีมากเลยนะคะ
ครับผม
พูดดีมากเลย
นั่นแปลว่าเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วใช่ไหม <laughs> ฉันรู้จักเธอดีเชิญครับเชิญครับ
พูดอะไรนะคะถามว่า
เอาพูดเซ่พูดเซ่แกเป็นพรีเซนเตอร์
ขอขอคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
ครับผมเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโฆษณาตัวนี้ครับ
โอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะพี่การ
ครับ ยินดีครับ
สนุกมากค่ะเพราะว่าได้ถ่ายทำกับทีมงานที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็พี่ๆคุณแม่ทั้งหลายของน้องใหม่ก็น่ารักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่เป็นชาวต่างชาติด้วย แล้วก็
ครับ
เขาถ่ายเขาถ่ายดาราดังๆ ดาราฮอลลีวูดทั้งนั้นเลย แล้วเขาก็บินมาถ่ายตัวเนี้ยตัวตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของใหม่ด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลย ยิ่งสนุก แล้วก็ทุกคนเป็น professional มาก
ครับ
ค่ะ
ผ่านไปได้ด้วยดี
ด้วยดี
นะครับแล้วพี่เปิ้ลล่ะครับโฆษณาตัวนี้เรารู้สึกประทับใจอะไรกับมันมากกว่าโฆษณาตัวอื่นๆบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะน้องใหม่ก็มีความสวยงามมีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายทำโฆษณาตัวนี้เนี่ยผ่านไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงอย่างที่เห็นในโฆษณาเนี่ยคือน้องใหม่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงอย่างที่บอกมันค่อนข้างไลฟ์สไตล์มากขึ้นอะไรเงี้ยพร้อมที่จะ
ครับ
เอ่อ connect กับคนดู connect กับลูกค้าของเราที่จะบอกว่าคุณสามารถสวยในแบบของตัวคุณเองได้
ครับ
ไม่ว่าจะสีผิวโทนไหนก็ตาม
ครับก็อย่างที่เราได้ย้ำกันไปนะครับทั้งพี่เปิ้ลทั้งน้องใหม่ทั้งกันได้ย้ำแล้วว่าสีผิวแบบไหนก็แล้วแต่สามารถเปล่งประกายออร่าในแบบของตัวคุณเองได้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราไม่ได้มีแค่น้องใหม่ที่เป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นเรายังมีอีกสองท่านที่มีผิวเปล่งประกายออร่าได้ไม่แพ้กันเลยเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาพูดคุยกับเราบนเวทีแต่ในโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลมากนะครับให้เกียรติมาร่วมเปิดงานเราขอเสียงปรบมือพี่เปิ้ลด้วยครับ พักจากด้านล่างก่อนนะครับผมมาและเดี๋ยวน้องใหม่ยังอยู่กับพี่ก่อนนะครับอ่า เชิญพี่ไปทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามีพรมแดงให้อยากได้อะไรบอกผมนะฮะ นะครับวันนี้เราไม่มี backstage เรามีแต่ white stage นะครับผมเห็นจากด้านหลังแล้วเนี่ยไม่เห็นคนชุดดำเลยอ่านะครับเมื่อกี้เราเกริ่นกันไปแล้วนะครับว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยเคลือบแคลงใจผมต้องใช้คำนี้แล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ้ยพรีเซนเตอร์เขาผิวสวยอ่ะเขาสวยอยู่แล้วแล้วเราล่ะเราไม่ใช่ดาราเราไม่ใช่นักแสดงแล้วเราจะสวยแบบเขาได้หรือเปล่าผมกับน้องใหม่ได้ย้ำไปแล้วครับว่าเราสามารถสวยในแบบของคุณเองได้และผิวของคนไทยอาจจะต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ขาวแบบคน European สักเท่าไหร่ผิวคนไทยเป็นผิวแบบเอเชียเพราะฉะนั้นนะครับเราเอาคนผิวเอเชียซึ่งมีออร่าไม่แพ้กันขึ้นมาพูดคุยกันบ้างเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือให้กับรถเมล์คนึงนิดครับและคุณแนทอธิพรครับสองสาวของเราครับเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยครับ มา ผมว่าวันนี้ผมน่าจะอีกเป็นหน้าเป็นที่น่าอิจฉาของชายไทยหลายๆท่านสวัสดีครับรถเมย์ครับสวัสดีครับน้องแนทครับเชิญนั่งเลยครับ รู้สึกดีมาก
รู้สึกดีเหรอคะคุณกัน
รู้สึกหล่อที่สุดบนเวทีละ นะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็มีอยู่คนเดียวนะครับผิวสวยทั้งสามท่านเลยผมต้องขอบอกอย่างนี้ในฐานะชายไทยคนหนึ่งซึ่งชอบผู้หญิงสวยอยู่แล้ว
ใช่ อื
นะครับ
ม
ผมถูกรายล้อมด้วยแบบนี้เพราะฉะนั้นผมต้องถามก่อนว่าคำว่าออร่าเราพูดคุยกันมาตั้งแต่ต้นงานแล้วออร่าของรถเมย์คืออะไร
จริงๆถ้าถามว่าออร่าของรถเมย์คืออะไรเนี่ยมันน่าจะเป็นความเปล่งปลั่ง
อืม
ที่แบบว่าอยู่ข้างนอกไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่คุณจะมองเห็นก่อนเลยอะ
เปล่งปลั่ง คุณเป็นหลอดนีออนเหรอครับ
อ้าวถ้าเราเป็นดอกนีออนได้เราก็ happy นะคะ อย่ามาเดี๋ยวเหอะ
เอาหมายถึงยังไงเอาดีๆเอาดีไม่แกล้งละ
จริงๆนี่ไงก็คือ
ไม่แกล้งละ
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราอยู่แล้วแบบเราดูมีออร่าดูมีความเปล่งปลั่งออกมาดูแล้วแบบชวนมองถูกต้องไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนอยู่ระยะแค่ไหนก็แล้วแต่คุณก็จะมองเห็น
เราจะถูกเห็นแต่ไกล อืม ครับ อืม และคำว่าออร่าของคุณจริงๆแล้วคำนิยามมันคืออะไรสำหรับหลายๆคนอาจจะบอกออร่าจะต้องว่าแบบโหผิวขาวขาวจริงๆอ่ะ
อืม
บางคนบอกว่าแค่ผิวไม่มีสิวสำหรับออร่าของรถเมล์จริงๆแล้วคำนิยามมันคืออะไรครับ
จริงๆของรถเมล์นะคือผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ
ครับ อืม
ไม่มีจุดด่างดำอ่ะไม่มีสิวด้วยก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยแค่นี้ความเนียนเมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าออร่าละ
ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องผิวขาวแบบน้องใหม่แบบนี้ใช่ไหม
ชี้แล้วทำหน้าเหยียดหยามคืออะไรคะคุณ เดี๋ยวเถอะ
ผมไม่ได้เหยียดหยามผมแค่ชี้บอกเราไม่ต้องขาวแบบนี้ใช่ไหม
เวลามองต่ำมันคือการเหยียดหยาม
อ๋อเหรอเหรอ
แซวแซว
สายตามันบอกเหรอ
ไม่ไม่ไม่จริงๆจริงๆถ้าถามรถเมย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผิวสีไหนก็แล้วแต่เราสามารถมีออร่าได้ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าผิวเรารู้สึกว่าแบบเนียนสม่ำเสมอคือมันมีออร่าได้หมดสวยได้หมดแหละ
ครับ อืม ครับ สวยได้แบบของรถเมย์เอง
จ้ะ
นะครับและน้องแนทล่ะครับคำว่าออร่าของแนทของน้องแนทนิยามมันคืออะไร
อ่าออร่าใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วสาวผิวแบบแนทเนี่ยจะค่อนข้างที่เลือกใส่เสื้อผ้ายากนิดนึง
ครับ ทำไมอะครับ
เมื่อก่อนค่ะอ่าเมื่อก่อนจะเลือกใส่เสื้อผ้ายากนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่รู้จักวิธีการดูแลตัวเองทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวผิวตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อก่อนด้วย ฮะ ครับ
แต่ว่าตอนนี้มีเขาเรียกว่าวิวัฒนาการความสวยเพิ่มมากขึ้นเราสามารถดูแลตัวเองได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเลือกใส่เสื้อผ้าได้มากขึ้นดังนั้นออร่าในแบบฉบับของแนทคือเราสามารถใส่เสื้อผ้าได้ทุกเฉดสีแต่งหน้าได้ทุกโทนสวยออร่าในแบบสีผิวแบบเราค่ะ
อ่านั่นคือออร่าของเขา
เซ็กซี่ออกแบบนี้เราชอบ
ใช่ เราก็ชอบ
ขอบคุณค่ะ
อะไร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 เราก็ชอบแหมมีเอียงมาบอกข้างหลังด้วยนะ
เราก็ชอบ ต้องเอียงอ่ะเราก็ชอบเลย
โอเคโอเค
ถามทั้งสามสาวครับเป็นผู้หญิงดูแลตัวเองอยู่แล้วเห็นสวยๆอย่างนี้ผิวสวยขนาดนี้มันต้องมีปัญหาบางสิ่งในเรื่องผิวมีปัญหากันบ้างไหมไล่เลยเอาน้องใหม่ก่อนละกันครับ
มีเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเวลาเรามีจุดด่างดำขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันเห็นชัดมากๆ
ครับ
ของใหม่ก็จะเป็นผิวบอบบาง แล้วก็มีแบบรอยคล้ำอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้ค่ะใช่แล้ว
มันจะเห็นได้ชัดใช่ไหมครับ โอเคนัดล่ะครับ
โอ้ถ้าพี่ใหม่เห็นเห็นเห็นได้ชัดของแนทนี่ยิ่งชัดกว่าเลยค่ะเอาง่ายๆประเทศเรานะคะประเทศไทย
เออเออ
แดดแรงมากเชื่อว่าตรงนี้ก็แบบทุกคนเจอแดดกันทุกคน
ครับ
แนทจะเจอบ่อยในเรื่องของฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำค่ะ
อืม
ใช่อันนี้ก็คือจะเจอบ่อยมากโดยเฉพาะเวลาเราถ่ายแบบเดินแบบไฟนี่มีแบบเป็นร้อยดวงซึ่งเราไม่เราไม่สามารถ control ได้จริงๆเขาก็อยากสาดมาให้เราเราทำให้เราดูมีออร่านั่นแหละนี่คือประเด็นหลัก
ครับ ใช้คำว่าสาดไฟ
สาดไฟเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือจริงจังเลยนั่นก็ง่ายๆคือปัญหาผิวของแนทคือในเรื่องของกระแล้วก็จุดด่างดำค่ะ
ครับ อ่าโอเคก็มีปัญหาแตกต่างกันออกไปแล้วรถเมล์ล่ะครับมีปัญหาบ้างไหม
เหมือนกันเลยค่ะของรถเมย์เนี่ยจะเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าต้องตากแดดบ่อยมากเพราะว่าต้องออกไป outdoor ใช้ชีวิตแบบ
อืม ทำไมครับ อ๋อคุณเป็นพิธีกรด้วยใช่ไหมครับนักแสดงด้วยเช่นกันเลย
งานทุกอย่างใช่ถูกต้อง เวลาโดนแดดมากๆเนี่ยสิ่งที่แบบเป็นปัญหามากๆคือจุดด่างดำมันจะชัดขึ้นจากที่มีอยู่แล้วชัดเข้าไปอีกอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกระ
ครับ
อะไร
ผมชอบ
กระฝ้ามันเห็นภาพใช่ไหมคะกระฝ้ามันก็จะตามมาเมื่อเวลาเราโดนแดดคือมันมีอยู่แล้วอันนี้มันแก้ยากมากปัญหาเนี้ย
ผมเห็นภาพผมเห็นภาพ ครับ ครับ เออ อยากอยากตอบปัญหาของตัวเองว่าต้องเมย์ถามที่ดีว่ากันมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
อ่ะอ่ะ โอเคค่ะคุณกันตถาวรคะปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าของคุณมีเรื่องอะไรบ้างสำหรับผู้ชาย
ครับผมครับครับ สำหรับปัญหาผิวหน้า ไม่มีครับ
เราให้ถามทำไม
โอ้ย
ผมต้องการแค่นี้ไม่เอาจริงๆมีปัญหาเหมือนกันเนื่องจากว่าผมเป็นคนผิวขาวแบบแบบคนจีนเป็นคนเอเชียคนไทยแบบนี้นะครับซึ่ง
โอ้โห ค่ะ
ผมจะมีปัญหาเรื่องกระ
คุณกระอะไรคะ
กระอะไรคะ
กระแดด
กระ
กระแดดพูดจริง
กระแดด
กระแดดเพราะว่าออกแดดบ่อยอย่างรถเมล์ที่บอกเลยคือว่าพอเราทำพิธีกรเราถ่ายละครด้วยเนี่ยเราจะเจอแดดต่อให้ครีมกันแดดอะไรก็แล้วแต่มันเอาไม่อยู่จริงแดดประเทศไทยรังสี
อืมพูดให้ชัด อืม
ยู อี เอ ยู วี บี ยูวีแซดอะไรก็แล้วแต่
เอามาต้องเอา A ถึง Z เลยอืม
ใช่มันไม่ไหวจริงๆมลภาวะต่างๆและประกอบกับผมเป็นภูมิแพ้ด้วยแพ้ฝุ่นเพราะฉะนั้นผมจะรู้สึกว่าผิวหน้าจะเห็นได้ชัดมากถ้านอนน้อยหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
โอ้โห
ครับผมตอบดีไหมครับ
คุณคะ ค่ะผมเป็นผู้ชายสำอางมากๆจริงๆคนนี้
ครับผม ก็ต้องมีบ้างก็ต้องดูแลผิวพรรณกันบ้างปีนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะครับเอาละครับสาวๆเขาก็มีปัญหากันขนาดนี้นะครับเห็นสวยๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญที่มาจะแนะนำเทคโนโลยีตัวใหม่คิดค้นและวิจัยโดย L'oreal Paris รับรองว่าจะช่วยจัดการกับทุกปัญหาทุกเรื่องผิวได้อย่างแน่นอนขอเสียงปรบมือกับคุณแคทคัทริยาสอนเกตครับผม ปรบมือสิครับปรบมือ Thailand Scientific นะครับ Technical Regulatory Affairs Director ครับเรียนเชิญครับ ผมพาไปครับมาเกาะแขนผมได้เลยครับมาครับ
โอ้โห เยอะเหลือเกินพ่อคุณ
ครับผมเชิญครับ
อืม
จริงๆมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะคะแค่นี้
แค่นี้แหละฮะ ถ้างั้นขอเสียงปรบมือลงเวทีไปเลยครับ สักหน่อยนะพูดสักหน่อยนะอ่าสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งครับผมอ่ะผมขออนุญาตถามก่อนเนื่องจากเรามีผู้เชี่ยวชาญมาขนาดนี้แล้วเห็นอยู่บนเวทีผู้หญิงสวยทั้งสามคนแต่สวยกันคนละแบบ
ค่ะ
ผู้หญิงของเราทำไมสีผิวถึงแตกต่างกันตั้งแต่เกิดเลยเอางี้ก่อนจะได้เกริ่นนำมาก่อน
ถ้าถ้าพูดถึงสีผิวตามธรรมชาตินะคะต้องบอกว่ามันเป็นการควบคุมทางพันธุกรรมล่ะ
ครับ
เราเกิดมาเราก็จะมีสีผิวที่ ยีนของเราเนี่ยมันจะควบคุมมันอยู่แล้วนะคะก็คือการควบคุมที่เราพูดถึงเนี่ยคือการควบคุมการสร้างเม็ดสี ใครว่าเคยได้ยินคำว่าเมลานินนะคะ
เมลานิน
อ่าน่าจะเคยได้ยินเนาะเมลานินเนี่ยคือเม็ดสีซึ่งจริงๆอยู่ทั้งผิวทั้งผมนะคะเมลานินคนจะเข้าใจว่าเมลานินเนี่ยมันจะต้องเป็นจุดด่างดำต้องเป็นเม็ดสีดำเท่านั้นจริงๆแล้วเมลานินมีสองกลุ่ม
เคยได้ยินครับเคยได้ยิน ครับ
ก็กลุ่มที่มีสีดำสีน้ำตาลแล้วกลุ่มที่มีสีเหลืองสีแดงนะคะอย่างสีเหลืองสีแดงเนี่ยเราก็จะพบได้ตามเยื่อบุอ่อนแล้วก็ริมฝีปากอย่างเงี้ยเนาะถ้าสมมุติเรามีการสร้างเม็ดสีผิวดำน้ำตาลที่มากกว่าสีผิวแดงเหลืองเนี่ยนะคะเราก็จะมีสีผิวที่เข้มกว่าอืมแล้วขนาดของเมลานินพยักหน้านี่เข้าใจอยู่นะคะ
เข้าใจผมขับที่น้องแนทต้องไปดูแขนตัวเองอ๋อเมลานินฉันเข้มว่ะอย่างนี้เออ
ไม่ ไม่กำลังก้มลงไปดูของเราเป็นโทนสีไหนนะแดงหรือว่าอะไร
ฮะ เราอย่าก้มสิมันมันพิรุธมันพิรุธเชิญครับเชิญครับไม่รบกวนครับเชิญครับครับ
ต้องบอกว่าขนาดของเมลานินก็มีผลนะอย่างคนแอฟริกันเนี่ยเขาจะมีเม็ดสีเมลานินนะคะสีดำซึ่งใหญ่กว่าของคนเอเชีย
ครับ ครับ
อืมแล้วการกระจายตัวของเมลานินก็มีผลเช่นกันถ้าสมมติว่าการกระจายตัวเนี่ยถ้าเมลานินเกิดสร้างมากกว่าปกติแล้วกระจายตัวไม่สม่ำเสมอเราก็จะเห็นเป็นจุดด่างดำอะไรเงี้ยก็อาจจะสามารถเกิดจากการกระตุ้นของแสงแดดซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกได้ด้วยค่ะ
มีใครอยากจะถามอะไรไหมครับเชิญได้เลยนะเพราะพวกคุณเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวกันซึ่งต้องเจอกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
แต่ละคนนี่คือแบบเม็ดสีเมลานินหมายความว่ามันมีโอกาสที่มันสามารถขาวขึ้นได้จากสิ่งที่เราเป็นอยู่ไหมคะ
ต้องบอกว่าเวลาที่สร้างมาแล้วเนี่ยมันจะมีเซลล์ที่สร้างเมลานินเนาะขาวขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าเรียกว่าดูกระจ่างใสขึ้นดีกว่า ถ้าสีผิวดูสม่ำเสมอเนาะเราจะเห็นว่าผิวกระจ่างใสขึ้นได้เองค่ะ
อย่างนั้นอย่างนี้ก็หมายความว่าหนูก็มีสิทธิ์กระจ่างใสเพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะ
อืม ชอบผมชอบผมชอบน้อง
เออ <laughs> จริงๆแล้วต้องบอกว่าสีผิวสวยมากอยู่แล้ว
ครับ จริงผมว่าน้องผิวสวยมากเลยนะ
สวยไหมคะน้องกัน
สวยครับผมชอบผมชอบผมชอบชอบชอบ
ดีสวยแล้วแต่ว่ามีโอกาสขาวกระจ่างใสเพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะ
มีมีแน่นอนค่ะ ถ้าเราดูแลผิวเนาะถ้าให้สีผิวดูสม่ำเสมอนะคะ ดูเรียบเนียนเวลาที่แสงตกกระทบผิวนะคะ เราจะเห็นว่าแสงมันจะสะท้อนไปในทิศทางเดียวกันไม่กระจัดกระจาย แล้วเราก็จะดูว่าสีผิวนะมันสม่ำเสมอ แล้วก็เปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ดูมีออร่าได้
โอเค
ดูแลแค่นี้เอง
มีคำถามจากน้องใหม่จากน้องแนทอะไรไหมครับถ้าไม่มีผมจะถามบ้างแล้วผมอยากรู้ของผมบ้าง
เอาเลยค่ะ
โอเคอ่ะ ผมมาขอบตาคล้ำขำอะไรขำอะไร
ค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาของการตาถาวรมากค่ะ
ก็ขอบ ใช่
อันนี้
ผมขอบตาคล้ำเนื่องจากว่าสาเหตุทางพันธุกรรมก่อนคือว่าเป็นภูมิแพ้แต่ถ้านอนน้อยเนี่ยขอบตาจะคล้ำมากกว่าปกตินั่นถ้าให้ผมแปลตรงตัวแปลว่า
มากด้วย
เมลานิน ในโซนขอบตาของผมมันมันทำงานสีเข้มมากกว่าเมลานินในส่วนอื่นเหรอฮะ
เกี่ยวกันไหมคะ?